โอเคค่ะ วันนี้เราอยู่กับโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม ไคเชียนวินนะคะของค่าย พี จี อ่ะ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์บางอย่างนะคะ ไปดูหน้าเกมกันก่อนเลยนะคะ หน้าเกมมีลักษณะประมาณนี้ อ่ะ ไปดูตารางการจ่ายกันก่อน ตารางการจ่ายนะคะ ลักษณะ scatter จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็สัญลักษณ์ตัว Y นะ เป็นสิงโตแพงสุดนะ ของสิงโตนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ซื้อได้นะเกมนี้ แต่ว่าเราจะไม่ซื้อนะ เราจะมาทำคอนเทนต์มา bet ยี่สิบนะ กด bet ยี่สิบ bet ยี่สิบกี่นาทีดีเพื่อน bet ยี่สิบ อ่า ห้านาทีแล้วนะ bet ยี่สิบห้านาทีนะเพื่อน คือแปะมันกินแน่นอนอะ <laughs> อ่ะ bet ยี่สิบห้านาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว อ่ะ ลืมแจ้งนะคะ ทุนเรามาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ นะ มาดูกันว่าจะขาดทุนหรือได้กำไรนะคะ bet ยี่สิบกับห้านาทีที่เกมแปะนะ ลุยมาดูกันว่าวันนี้แปะจะนอนมาไหมนะคะ ขอแค่แปะนอนมา อ่ะ อนุญาต อ่ะ มันอาจจะเร็วไปนะ เดี๋ยวมันจะหมดเร็วนะ ขออนุญาตไม่กดเทอร์โบแล้วกันนะคะ ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ไปเรื่อยๆ ไปได้ไกลนะเพื่อน ไปด้วยกันไปได้ไกลนะมาดูกันว่าวันนี้แปะจะเป็นยังไงนะ แปะจะเป็นยังไง อ่า ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วนะคะ เหลือสี่นาทีเท่านั้น ดูกันว่าเงินเราจะเหลือที่เท่าไหร่นะ จะเหลือหรือไม่เหลือนะ เพื่อนๆว่าเหลือปะ หรือว่าเข้า scatter เหรอ เดี๋ยวว่าเข้าเลยนะ เดี๋ยวว่าเข้าให้เลยเหรอ ถามจริง เดี๋ยวมันหลอกเราเพื่อน มันหลอกเราแน่เลยเพื่อน มันหลอกเรา อย่าไปเชื่อมัน ถอยไป คอยสิแปลงร่าง เห็นไหม ว่าละ อย่าไปเชื่อนะ อืม ตอนนี้ยังขาดทุนอยู่นะเพื่อนนะ แต่ยังไม่มีท่าทีว่าแปะจะให้เรานะสิบ อืม เป็นปลาแล้วจะเอาปลาจากไหนล่ะพี่ เป็นปลาแล้วจะเอาปลามาจากไหนล่ะพี่เมื่อกี้ โอ้ เอาสลองว้าวเลยอะ เปลี่ยนมาให้สลองว้าวเลย อ่ะ ตอนนี้ผ่านไปสองนาทีแล้วนะคะ เหลืออีกสามนาทีเท่านั้นนะคะ มาดูกันว่าวันนี้ แต่เขาจะใจดีหรือเปล่า ถ้าแปะไม่ใจดีแล้วเพื่อนๆใจดีหรือเปล่าคะ ถ้าใจดีก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ให้กำลังใจโรสลี่ด้วยนะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ดูนะ เมื่อกี้เกือบเข้านะ แปะเกือบให้นะเมื่อกี้นะ แปะเกือบให้เรานะเพื่อนเมื่อกี้ แค่เกือบนะ อ่ะ ตอนนี้เหลืออีกสองนาทีเท่านั้นค่ะ ผ่านไปแล้วสามนะเหลืออีกสองเท่านั้นนะเพื่อน ตอนนี้ยังไม่เห็นท่าทีว่าเราจะได้กำไรจากแปะนะ แปะมันสูบเลือดสูบเนื้อเราอยู่นะตอนนี้ แต่มันก็แตกดีอยู่นะ ว่าไม่ได้นะเพื่อนเห็นปะ ตั้งหกสิบบาทเมื่อกี้ ถ้าแปะใจดีก็คือจะได้ scatter ภายในห้านาทีนี้ไหมนะคะ ลองดูนะ ลองมาดูกัน แหมแปะนอนมาเมื่อกี้ แปะนอนมาแล้ว แปะนอนมา แปะนอนมา กงตายหนาว แปะนอนมาเมื่อกี้ อ่ะ นาทีสุดท้ายอ่ะเพื่อนเขาตาไปด้วยกันมาดูกันว่า เราจะขาดทุนไปเท่าไหร่ นะ อันนี้น่าจะผ่านแล้วแหละนะ ไม่รู้ว่าจะมีช็อต peak ๆหรือเปล่านะ เผื่อมันตามกลับมานะ ยังไม่แน่นะ เผื่อมีนะ หรือจะเป็นช็อตนี้นะ ช็อตนี้ตามกลับมาแน่เลย ยังนะ อืม ช็อตนี้แหละ เพื่อนได้กำไรหรือเปล่า มาดูกันได้กำไรเท่าไหร่นะเกมนี้นะ มาดูกันวันนี้แปะเขาใจดีนะ รางวัลก้อนโตมาแล้วนะคะ อยู่ที่หกร้อยนะ โอ้โห พี่แปะใจดีเกิน อาแปะใจดีเกิน อ่ะ เหลืออีก สิบสามนาทีสุดท้าย เอ้ย สิบสามวินาทีนะ สิบ อ้าว สิบนาที สิบวินาที เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ ปึ๊บ อ่า หยุดก่อน โอเคค่ะ ก็เมื่อกี้ เรามีทุนอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ใช่ไหมเพื่อนๆ ตอนนี้เราได้ทุนมา ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ได้ทุนมาประมาณ เท่าไหร่วะ สี่ร้อยกว่าบาท ใช่ป่ะ สี่ร้อยกว่าบาทนะ สี่หรือสามร้อยกว่าบาทนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ แปะเขาให้เราอยู่นะ แต่เดี๋ยววันหน้าเรามาลองดูกันว่ากดกี่นาทีนะ แปะถึงจะให้ scatter ฟรีนะคะ เดี๋ยวเรามาทำคอนเทนต์นี้นะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะคะ วันนี้โรสลี่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ